สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับที่ Perfectcar ครับรถมือสองกรุงเทพครับผม วันนี้นะครับวินมีรถหนึ่งคันมานำเสนอลูกค้าทุกท่านนะครับ ในราคาสบายกระเป๋าครับ ได้รถไซส์ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นเจ้า Toyota Camry ครับ ปี สองพันสิบเจ็ดจุดสิบแปด นะครับ เป็นรถปลายปีนะครับผมสีบรอนซ์เทาแบบนี้นะครับผมภายในเนี่ยก็จะเปลี่ยนจากปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ขึ้นมาแล้วนะครับ ภายในเบาะจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวไปดูกันข้างในนะฮะเราดูด้านหน้าก่อน ด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมครับแบบนี้เลยนะครับ ตัดรับกับ ไฟไฟไฟหน้านะครับ มี Daytime Running Light ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอก เซ็นเซอร์อีก สอง จุดครับด้านหน้านะครับ แล้วก็กันชนหน้าแบบ หล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม มาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ไล่มาเลย คันนี้ก็ยางปี ยี่สิบเอ็ด ขอบ สิบหก นะครับ เรียกว่าใหม่มากๆเลยนะครับ ลูกค้าออกไปเนี่ยใช้งานอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้อง service อะไรเลยนะครับ น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ แต่ว่ารถเนี่ยเพิ่งเข้ามา คราบยางคราบอะไรเนี่ยอาจจะแบบยังไม่ไม่ยังไม่เอี่ยมนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวเราล้างจากการทำความสะอาดทำสปาให้นะครับผม นี่ครับสีโดยรอบคันเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่รถสวยเดิมๆไม่เคยมีอุบัติเหตุหนัก ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้แน่นอนนะครับ คันนี้ก็ไมล์ไม่ได้เยอะมากด้วยครับ เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน โอเค เปิดมาปุ๊บ นี่ฮะ ข้างหลังก็จะเป็นยางอะไหล่ครับ นี่ให้มาเป็นล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับ เจ้า Toyota Camry คันนี้นะครับ เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะ รอยซีลกาวด้านล่างก็เดิมๆครับ นี่ครับ เป็นสีไข่แบบนี้นะฮะ อ่าถ้าเกิดเป็นสีเดียวกับตัวรถลูกค้าสันนิษฐานได้เลยนะครับ ว่ารถผ่านการทำสีมา และถ้าทำสีถึงตรงนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างหนักแน่นอนนะครับ ถ้ามาที่เราเนี่ยเราแจ้งก่อนทุกคันนะคันรถคันไหนไม่สวยไม่เดิมนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านภายในกันบ้างครับ นี่ครับ ที่ผมบอกลูกค้าทุกท่านว่าเปลี่ยนมาจากโฉมปี สิบห้า สิบหก เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้เดี๋ยวไปดูกัน อ่าเปิดเรียบร้อย โอเคครับ นี่เลยเบาะเป็นสีแบบนี้ครับ สีชามัวหรือสีน้ำตาลไหมนะครับผม ให้ความหรูหราขึ้นไปอีกนะครับ กับในอย่างกับรถยุโรปเลยนะครับผม นี่แบบนี้เลยนะครับ ได้แบบนี้เลย ลูกค้าจ่ายนะครับ ถ้าเป็นเงินสดเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ราคาป้ายแดงนะน่าจะอยู่ประมาณล้านกว่าบาทล้านสี่เลยนะครับ ประหยัดไปครึ่งๆนะครับผม แล้วก็ คันนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อนสบายๆครับ เพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ออปชันก็จัดเต็มครับ เป็นตัว สองพัน จี นะ ตัวเริ่มต้นนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ Memory Seat นะครับ โทษทีนะครับ Memory Seat แล้วก็กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ พวงมาลัย multifunction สองฝั่งนะครับ ตัวนี้มี Cruise Control เรียบร้อยแล้ว Push Start เบาะปรับไฟฟ้าครับคู่หน้า มี Blind Spot Monitor นะครับ Park Sensor นะครับ แล้วก็ Traction Control นะครับ ความปลอดภัยเนี่ยเขาให้มาครบครันอยู่แล้ว Camry นะครับ ตัวนี้ ก็มี charger ที่เป็น wireless ด้วยนะครับ นี่อยู่ด้านนี้นะครับ จัดเต็มครับคันนี้นะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันบ้างไป ใครที่หาอยู่นะครับรถ Toyota Camry นะครับปีนี้สีนี้เบาะภายในแบบนี้ครับรีบทักกันเข้ามาครับคันนี้สวยและก็ไมล์ไม่ได้เยอะมากด้วยนะครับแค่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับนี่ฝาหน้าเนี่ยเดิมๆเลยน็อตยังไม่เคยขยับเลยนะครับผมดูจากหัวน็อตทั้งสองฝั่งที่ยังไม่เคยไขมาเลยนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้เดี๋ยวขัดเคลือบสีเดี๋ยวล้างทำความสะอาดใหม่เนี่ยเดี๋ยวหล่อแน่นอนเดี๋ยวหล่อแน่นอนนะครับใครที่กำลังหาอยู่นะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับเบอร์โทรส่วนตัวนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้ครับเดี๋ยวเบอร์จะขึ้นไว้ให้ด้านล่างแล้วก็มี ไลน์ แอดของเราด้วยนะครับผมยังไงก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ